ข้าวงามบ่ เอิดเบิ่งข้าวแม่นิก ข้าวเกาหลีคืองามแท้ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับมื้อนี้ เปิดข้าว เปิด อันนี้ผู้ชายนะครับ ไม่ใช่ผู้หญิง เขาคือผู้ชาย ผู้ชายหล่อ ผู้หญิงหล่อ ผู้หญิงหล่อ โสด โสด โสดบ่เนี่ย โสด โอ้ โสด เปิดคนไป คุณย่างไป ย้ายแปลง ซื้อรถบัสมาจอดอีกทีลูกพี่ วิวสวย วิวสวยครับ เกาหลีใต้ เกาหลีใต้ มื้อนี้เฮามาปลูกหอม ปาดข้าวไหม บ่จักมื้อนี่ อีก 10 มื้อได้เกี่ยว มันเหลืองเหรอ 10 มื้อได้เกี่ยว เอ้ย หอบสัมภาระ พูดนะเฮาย่าง โอ้ ย่างลัดเขาไปกินข้าว แต่กลับมากินข้าวบ่อนเก่าคืนอีกอยู่ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้เฮามาปลูกหอมครับ ภูเขาครับ ภูเขาทั้งภูเขาครับ เป็นหอมล้วนๆครับ เกาหลีใต้ หอมล้วนๆ หอมล้วนๆครับ ภูเขาเกาหลีใต้ มันมีต้นไม้เหมือนบ้านเราเลย เฮ้ย หอบ ไผสิฮู้เนาะว่าเพิ่นสิพากลับมากินข้าวพี้ สิบ่ย่างลัดป่าไปพุ่นน่ะ พากันย่างลัดออกไปพุ่น คนไทยได้กลับมากินข้าวพี้ เอาหลบหลบ เออ นิว เอ้ย นิก มีผู้สาวอยากเบิ่งหน้ารอๆ ซั่น ทอมรอซั่น เดี๋ยวเขาเบิ่ง ไล่ไป ทอมรอ ไปไหม
เมื่อย
เมื่อยก็ไปไหม ทอมห้ามเมื่อย
ย่างเป็นโล 2 โล
โอ้ เพิ่นว่าทอมคือรอได้ปะ ติดต่อให้แหน่เพิ่นว่า ตายตัว หึ เออ ฮือ มองกินข้าว